คนฉลาดส่วนใหญ่พลาดตรงไหนเรื่องเงิน คนฉลาดจำนวนมากเนี่ยไม่ได้จนแต่ไม่มั่นคง ไม่ได้โง่ แต่เหนื่อยกับเงิน พวกเขาอาจจะเรียนดีทำงานเก่ง คิดเป็นระบบ แต่ทำไมคนฉลาดส่วนใหญ่มักจะพลาดเรื่องเงิน คุณสงสัยไหมครับ นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง สวัสดีครับ พบกับผมดร.หนุ่ย Strategic Man นะฮะ วันนี้ผมไม่ได้มาเล่าเรื่องวิธีรวยเร็วนะฮะ หรือว่าจะมาบอกสูตรสำเร็จนะฮะ ผมแค่อยากชวนคุณนะมองให้ลึกขึ้นว่าทำไมคนฉลาดเนี่ยถึงพลาดเรื่องเงินนะฮะ ซ้ำแล้วซ้ำอีกแน่นอนครับ ความฉลาดเนี่ยย่อมมาพร้อมความเก่งนะฮะ แต่บางครั้งนะครับ คนฉลาดก็อาจฉลาดผิดเรื่องก็ได้ คนฉลาดเนี่ยโตมากับระบบที่บอกว่าตั้งใจเรียนทำงานดีเงินก็จะตามมา ซึ่งมันก็ไม่ผิดนะแต่มันไม่พอครับ ระบบนี้นะฮะสอนให้คุณเก่งงาน แต่ไม่เคยสอนให้คุณออกแบบระบบเงิน หลายคนเนี่ยเพิ่มทุกอย่างยกเว้นสิ่งเดียวครับ เพิ่มทักษะ เพิ่มความรับผิดชอบ เพิ่มชั่วโมงทำงาน แต่ไม่เคยเพิ่มสินทรัพย์ หรือว่ากระแสเงินสดนะหรือว่า cash flow นะฮะคุณอาจเก่งขึ้นแต่เงินยังต้องรอคุณทำงานทุกวันคำถามคือถ้าวันนี้คุณหยุดทำงานรายได้คุณจะอยู่ได้กี่เดือน เงินที่คุณมีอยู่กำลังทำงานให้คุณ หรือกำลังรอให้คุณทำงานให้มัน นี่คือจุดพลาดแรก คนฉลาดเนี่ยคิดว่าเงินคือผลลัพธ์ของความเก่ง แต่คนที่มั่นคงจริงนะมองว่าเงินคือระบบที่ต้องออกแบบ คนฉลาดเนี่ยรู้ทุกอย่างนะฮะรู้เรื่องดอกเบี้ยทบต้น รู้เรื่องการลงทุน รู้ว่าควรออม แต่ในชีวิตจริงเนี่ยอาจจะใช้เงินตามอารมณ์นะฮะลงทุนตามข่าวนะฮะตัดสินใจตอนกลัว หรือไม่ก็ตอนที่อยากได้นะฮะเงินไม่พังเพราะคุณไม่รู้ แต่เงินพังเนี่ยเพราะว่าคุณรู้แต่ไม่ทำตามที่รู้ครับ ลองถามตัวเองตรงๆนะฮะการตัดสินใจเรื่องเงินครั้งล่าสุดของคุณเนี่ยมาจากข้อมูลหรือว่ามาจากอารมณ์ คุณเคยลงทุนเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองคิดถูกไหม คนฉลาดเนี่ยมักแพ้จุดนี้ครับ เพราะอะไร เพราะเขาเชื่อว่าเหตุผลจะชนะทุกอย่าง แต่เรื่องเงินเนี่ยไม่ใช่สนามแข่งของเหตุผล มันคือสนามแข่งของพฤติกรรมซ้ำๆครับ คนฉลาดเนี่ยมักเชื่อว่าถ้าฉันเข้าใจฉันจะควบคุมได้ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงนะฮะ คนที่มั่งคั่งไม่ได้ชนะเพราะคิดเก่งกว่า เขาชนะเพราะไม่ต้องคิดทุกวันครับ คือมันเป็นเรื่องของนิสัยนั่นเอง คนฉลาดเนี่ยรอเก็บเงินตอนเหลือ คนที่ออกแบบชีวิตนะฮะหักก่อนแล้วใช้เท่าที่เหลือครับ คนฉลาดอาจจะตัดสินใจลงทุนทุกครั้ง แต่คนที่ฉลาดและมีระบบด้วยเนี่ยจะตั้งระบบอัตโนมัติแล้วปล่อยให้เวลาทำงานแทนคำถามสำคัญคือระบบการจัดการเงินของคุณเนี่ยต้องใช้วินัยหรือว่าให้มันทำงานเอง ถ้าวันไหนคุณเหนื่อย อารมณ์แย่ หรือไม่อยากคิดเงินของคุณยังเดินไปข้างหน้าอยู่ไหม คนฉลาดเนี่ยไม่ชอบเริ่มอะไรที่ดูเล็กนะฮะเงินน้อยไม่คุ้มไม่สมศักดิ์ศรีแต่ความรวยนะฮะไม่เคยเริ่มจากดีลใหญ่นะฮะมันเริ่มจากนิสัยเล็กๆที่ทำซ้ำๆคนฉลาดรอความชัดเจนแต่คนที่มั่นคงเนี่ยสร้างความชัดจากการลงมือครับลองถามตัวเองนะครับว่ามีเรื่องเงินอะไรที่คุณรู้ว่าควรทำแต่ยังไม่เริ่มเพราะมันดูเล็กหรือว่ามันดูไม่สมบูรณ์ถ้าคุณเริ่มวันนี้แบบไม่ perfect อีก12เดือนนะฮะชีวิตการเงินของคุณจะเป็นยังไงจะต่างจากวันนี้แค่ไหนนะฮะลองจินตนาการดูนะฮะ ผมอยากชวนคุณนะฮะเปลี่ยนมุมมองใหม่นะฮะจากคนฉลาดเรื่องเงินเป็นคนที่ออกแบบนะฮะชีวิตการเงินระบบการเงินความฉลาดเนี่ยไม่ใช่การรู้มากขึ้นนะฮะแต่มันคือการเห็นเกมยาวนะเกมระยะยาวนิสัยเนี่ยไม่ใช่แรงใจนะฮะแต่มันคือระบบที่ทำซ้ำๆความรวยไม่ใช่รางวัลนะฮะแต่มันคือผลลัพธ์ของสิ่งที่คุณทำทุกวันนะฮะแม้นวันที่ไม่อยากทำมันก็คือนิสัยการเงินที่เป็นระบบนั่นเอง ความฉลาดเนี่ยพาคุณไปได้ไกลครับแต่วิธีคิดเรื่องเงินนะฮะจะตัดสินใจว่าคุณไปแบบเหนื่อยหรือไปแบบมีอิสระก่อนจบนะฮะผมอยากฝากคำถามโค้ชตัวเอง3คำถามนะฮะอันแรกเงินของฉันวันนี้เป็นเครื่องมือหรือว่าเป็นภาระ2นะฮะฉันกำลังสร้างรายได้หรือกำลังสร้างระบบรายได้และ3ถ้าฉันใช้ชีวิตแบบนี้ต่ออีก10ปีฉันจะขอบคุณตัวเองในวันนี้ไหมคุณไม่จำเป็นจะต้องฉลาดขึ้นนะฮะบางทีแค่คิดให้ถูกจุดชีวิตการเงินก็เริ่มเปลี่ยนแล้วก่อนจบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของท่านนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมดร.หนุ่ย Strategic Man นะฮะให้มีกำลังใจทำคลิปพวกนี้อีกต่อไปนะฮะแล้วเรามาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับนี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง